คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
ครับตรงนี้
ก็เขาเชื่อถ้าตามตำนานคือเป็นจุดที่เขาบำเพ็ญ
เขาบำเพ็ญเพียรครับตรงนี้
ก็แปลกตรงที่ว่าพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์จะมาบำเพ็ญเพียรตรงนี้
ใช่ตรงนี้ครับ
ที่เราเดินผ่านมาทุกจุดที่มันเย็นๆที่มีลมที่เราผ่านมายิ่งร้อนยิ่งเย็น
เขาบอกจุดตรงนี้แหละเป็นจุดที่พระปฏิบัติส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่นี่
ใช่ตรงนี้จะเป็นถ้ำเล็กแต่ข้างบนตรงนั้นจะเป็นถ้ำใหญ่ ครับเราจะขึ้นไปถ้ำใหญ่ข้างบน
ฮะอ่ะใครจะสามหนุ่มพาไปดูถ้ำใหญ่ข้างบนปะ
ครับ
และที่เรายืนอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็คือเป็นเสียงที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนของพี่มดดำนะฮะอันนี้คือเจอที่จุดแรกเลยใช่ไหมตรงนี้
ครับคือเสียงที่หนึ่งเราเราพัฒนาเข้ามาจุดแรกเลย
ครับพี่
ครับก่อนที่จะเจอเสียงอื่นๆคือจุดจุดนี้เป็นจุดแรก
แรก
ก่อนที่จะขึ้นถ้ำก็คือต้องเจอตรงนี้ก่อน
ลักษณะก็จะเป็นแบบเหมือนเสียงงูนะฮะ คว่ำลงมานะครับ
เอ่อที่ที่ตรงนี้มีมีเยอะครับแล้วแต่จะมอง แต่ที่ชัดๆก็คือมีอยู่ประมาณเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าเสียง
แล้วอย่างนี้คนที่เจอนี่ต้องมากราบไหว้ไหม
อ่าก็แล้วแต่ความเชื่อนะอันนี้นะนะครับบางคนก็มาถ่ายรูปบางคนก็มากราบไหว้ ครับแต่ข้างบนถ้ำก็จะมีเสียงที่สองอยู่ในถ้ำ
เสียงที่สอง
ใช่
ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหม
ต้องขึ้นไปข้างบน จุดนี้ก็เป็นถ้ำนาคีครับเปรียบเปรียบเสมือนห้องโถงใหญ่ครับที่ครูบาอาจารย์ท่านมารวมตัวแล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิกันตรงนี้ครับทำวัดทำอะไรกัน
ก็คือพระเกจิอาจารย์ส่วนใหญ่จะมาใช้ตรงนี้แหละในการทำสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น
ใช่ ก็คือตรงที่เราเดินผ่านมานะตรงตรงถ้ำข้างล่างจะเป็น เป็นเป็นแบบแบบเสมือนกับ ที่ปฏิบัติธรรม แต่ตรงนี้คือเป็นจุดที่รวมตัวกันสวดมนต์ทำวัดเย็นอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีจุดอื่นๆที่ท่านแยกกันไปปฏิบัติธรรมซึ่งจุดนี้จะมีเยอะมากครับเป็นเพิงผาเป็นอะไรที่ท่านอาศัยอยู่ครูบาอาจารย์บอกว่าตรงเนี้ยเป็นเป็นที่อยู่ของพญานาค ครับท่านเคยเล่าให้ฟัง
ท่านเคยเล่าให้ฟังว่ายังไงฮะ
ท่านบอกว่าเป็นเป็นที่อยู่ของพญานาคหรือว่าเป็นเมืองบาดาลเดิม คุณมดดำที่ที่ผ่านมาเห็นไหมครับตรงนี้จะมีความเย็นมาก คุณมดดำคิดว่าเมืองบาดาลร้อนหรือเย็นเหรอ
เย็น
ใช่ไหมครับคือพญานาคเขาอยู่ที่เมืองบาดาลก็คือเย็นตรงไหนที่เขาอยู่เย็นๆเขาจะอยู่
หินหัวนาคีมีลักษณะคล้ายพญานาคก้มหัวกำลังพ่นน้ำ และมีความเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้บันดาลให้ฝนตก เพราะพญานาคเป็นพาหนะของพระพิรุณเทพแห่งฝน ซึ่งด้านล่างของถ้ำนี้ก็จะมีน้ำตกอยู่ด้วย
คือข้างบนน่ะเป็นแค่ลานหินและทางเดินธรรมดาแต่ทำไมต้องน้ำลงมานิ่งตลอดคือเปรียบเสมือนว่าคือแม่นางที่สมรสกับเจ้าชายพารุ่งน่ะคือตามหาพระสวามีแล้วไม่เจอต้องมาบำเพ็ญตรงนี้เพื่อให้แบบว่าเหมือนอยากให้แบบสำเร็จหรือว่าคือเราทำใจไม่ได้แล้วคิดถึงสามีมากเกินไป ก็อาศัยจุดนี้แหละคือเมืองบาดาลที่น้ำหลั่งไหลลงที่ไม่สิ้นสุดครับตรงนี้
ก็เขาเชื่อถ้าตามตำนานคือเป็นจุดที่เขาบำเพ็ญ
ครับบำเพ็ญเพียรครับตรงนี้
ก็แปลกตรงที่ว่าพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์จะมาบำเพ็ญเพียรตรงนี้
ใช่ตรงนี้ครับก็ก็ผ่านมาหลายๆองค์ที่เกจิอาจารย์ดังๆแล้วก็ผ่านไป คือเป็นที่สำคัญที่จุดนี้
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสมาเขาบอกเป็นจุดอธิษฐานเหรอฮะ
เป็นจุดที่ฐานมึงว่าเป็นการส่งที่โชคลาภหรือว่าสิ่งใดต่างๆที่ว่าเรามาขอคือว่าสำเร็จ
อืม
ครับหลายคนแม้แต่ว่าเออหลายคนไม่มีลูกก็มาขอไม่มีทรัพย์ไม่มีสินก็คือว่าเป็นการที่ส่งให้โชคโชคลาภวาสนา
ตรงนี้ก็เชื่อเป็นจุดที่หัวอีกหนึ่งหัว
ใช่ใช่ครับเป็นหัวที่สาม
ตรง ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ครับที่ที่เหมือนหิน
ยื่นออกมา
ที่ออกมา แต่ผนังแต่ที่เราพิงอยู่ตรงเนี้ย คือเป็นส่วนของลำตัว
อ๋อ
เห็นไหมครับลายเกล็ดเต็มไปหมดเลย ครับ
อ๋อ
ลายเกล็ดจะชัดเจนมากครับตรงเนี้ยจะเป็นช่องลมเห็นไหมครับเราเดินมาไหนลมเย็นตรงนี้เย็นทั้งวันเลยนะครับเป็นช่องลมเย็นทั้งวันเลย
ตอนหน้าร้อนก็ไม่ร้อน
ไม่ร้อนยิ่งร้อนยิ่งเย็นครับบริเวณนี้ยิ่งร้อนยิ่งเย็น
ข้างนอกอากาศร้อนตรงนี้
ใช่ใช่ที่เราเดินผ่านมาทุกจุดที่มันเย็นๆที่มีลมที่เราผ่านมายิ่งร้อนยิ่งเย็นครับ จริงครับ ถ้ามาช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะสัมผัสได้ ดีเลยครับ
แต่เขาบอกหน้าฝนเนี่ยจะสวยสุด
หน้าฝนจะสวยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีมอสแล้วก็พวกประดับหินพวกกล้วยไม้ขึ้นตามหินเยอะ
อืม วันนี้เรามามูกันถึงบึงกาฬแล้วนะครับท่านผู้ชมครับปีหน้าดวงของคุณจะเป็นยังไงอยากจะร่วมเช็คดวงไปกับเราไหมฮะ วันนี้คชาภาพาไปดูขอพาท่านร่วมเช็คดวงไปกับหมอช้างทศพรศรีตุลาทั้งสิบสองราศีเลยพร้อมแล้วไปเลยครับ ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับถ้าเหลือจริงๆแล้วเนี่ยเราเหลืออีกแค่หกวันนะปูนะ
ครับ
ที่เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แน่นอนเป็นประเพณีของรายการเราฮะที่จะต้องมาอัปเดตดวงในปีหน้าคิดถึงเช็คดวงคุณคิดถึงใคร
ถ้าคิดถึงเช็คดวงผมคิดถึงหมอช้าง ผมเนี่ยชอบดูหนังสือหมอช้างมากเป็น guideline ว่าเฮ้ยดวงปีนี้เราเป็นยังไงบ้างเออราศีเราจะแบบชงหรือเปล่าต้องแก้อะไรยังไงบ้าง
ฮะเพราะฉะนั้นขอต้อนรับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปกติคุณเป็นลูกค้าหนังสือเขา
ใช่
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องวันนี้ ผมมีมาให้ด้วยนี่
นี
โอ้
่
นี่ นี่คือหนังสือดวงที่ขายดีและหมดเร็วที่สุด ไม่ได้ไม่ได้มาโปรโมทนะ
ฮะ
ครับ
คือคือจะบอกว่ามันหมดเร็วมาก ตอนที่ออกนี่อาจจะหมดไปแล้วก็ได้
อืม
เอามาฝากคุณมดดำ
อืม
ก็
เฉยๆอ่านะครับ
จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้จะพูดอยู่อย่างหนึ่งฮะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่จะดู
ครับ
ดูปุ๊บแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีเป็นรายเดือนเลย
อืม
ว่าเดือนไหนจะต้องระวังอะไร
แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ไม่มีในหนังสือ
โอเคก็คือสิบสองราศี
อ่า สิบสองราศีนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมาก ได้มานั่งอยู่บนพรม
ผมสั่งจากอินเดียนานมากครับ
ที่เป็นแบบลายที่ทันสมัย
ครับ
มันเป็นลายเสือ
import
เสือ
แล้วเหมาะกับปีหน้า
ใช
อ๋อ
่
เพราะปีหน้าก็ปีเสือ
ฮะ
นะครับ แต่ใครใครเกิดปีวอกก็นั่งพรมนี้ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
อ๋อชงเหรอครับ
มันชงกัน
อ๋อ
อ่าคุณปีคุณปีอะไร
มาเมีย
อ้าวสมพงษ์กันเนี่ย
เออมาเมียกับเสือ
ซาฮะใครเกิดปีปีเสือ ปีจอปีมะเมียนะครับ
ครับ อืม
จอขานมะเมียสามปีเนี่ยถือว่าเป็นสามปีที่ส่งเสริมกัน
เอาอย่างนี้ อย่างที่บอก ราศีเกิดแล้วฮะทั้งสิบสองราศีเรามาไล่กันแบบสั้นๆเลยดีกว่า
ครับ
เราขอเริ่มราศีแรกราศีมังกร
ครับมังมังกรเนี่ยถือว่าดวงดีขึ้นนะครับความขัดแย้งลดน้อยลงนะครับเป็นราศีที่มีโชคจากงานขาย
ครับ
ส่วนถัดมาก็คือราศีกุมนะครับก็เป็นราศีที่ติดอันดับนะครับรวยที่สุดในปีใหม่นี้
ครับ
ราศีกุมอะนะฮะ
ราศีกุมเหรอครับ
อ่านะครับอีกคนนึงรวยเหมือนกันแต่ว่าไม่รวยเท่ากุม
ครับ
ก็คือราศีมีนแต่มีนเนี่ยดีในแบบภาพใหญ่ๆ
อืม ครับ
คือเอาง่ายๆ ถ้าเฉลี่ยเนี่ยกราฟชีวิตจะสูงขึ้น แต่ก็ไม่ได้ว่าจะเด่นเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษส่วนราศีเมษเป็นราศีที่พระ
อืม
ราศี
พระราหูเข้า
ก็เป็นราศีดวงเมืองด้วย
ราศีดวงเมืองดวงเมืองปีหน้าราหูเข้านะครับก็ถือว่าเป็นปีแห่งการแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการพระราหูเพราะว่า
อืม
พระราหูเนี่ยมันหมายถึงต่างชาติ
อืม
คือถ้าต่างชาติไม่เข้าเนี่ยเรื่องใหญ่
ครับ
พฤษภสบายใจได้ราหูออกไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นราศีที่โชคลาภโดดเด่นนะครับพฤษภก็เป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับโอกาสในเรื่องของการเงินโชคลาภข่าวดีนะครับในขณะที่ราศีเมถุนนะครับเป็นราศีที่การงานมั่นคงมาก
อืม
เมถุนน่ะนะฮะ
ใครที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยคุณจะเป็นเรียกว่าท่านนับเรื่องงานนะงานคุณจะแบบเหมือนลงหลักปักฐานแล้วทำอะไรใหม่ๆนะครับส่วนกรกฎเนี่ยเป็นราศีของผู้บริหารนะจริงๆแล้วและเป็นราศีแห่งความก้าวหน้าการโปรโมทเลื่อนตำแหน่ง
อืม ครับ อืม
นะครับมีความก้าวหน้าที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องงานใครที่ทำงานประจำอยู่ก็จะมีจังหวะมีโอกาสที่ดี
ครับ
ส่วนสิงห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวเนี่ยก็มีโอกาสใหม่ๆนะครับมีโชคจากทางไกลต่างประเทศมีชื่อเสียงมากขึ้น
ครับ
อุ้ย
นะครับแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนิดหน่อย
ไว้ทำไมฮะ
นะก็ก็เป็นราศีที่ปีหน้าจะโด่งดังดังในทางที่ดีนะส่วนกันจะเป็นราศีที่เด่นเรื่องความรักนะครับใครที่ชมอยู่และเกิดราศีกันเนี่ยคุณเตรียมเรื่องความรักไว้เลยส่วนตุลนะครับก็เป็นราศีที่เรียกว่ามีจังหวะในเรื่องของอ่ะดวงดาวที่เกี่ยวกับพระราหูเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าราหูรอบนี้เขาเรียกว่าเป็นเทวีโชคก็คือเป็นจังหวะที่ดี นะครับในขณะที่พิจิกเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการลงทุนนะครับเป็นราศีที่มีจังหวะในเรื่องของการลงทุนที่ดีนะครับการเงินแข็งแรงส่วนราศีธนูนะครับเป็นราศีที่ดาวประจำตัวแข็งแรงมากนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีนี้นะครับก็เรียกว่าอุปสรรคทั้งหลายจะลดน้อยลง
จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยอะถ้าสมมติพี่ช้างจะทักเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย ตัวเองทุกวันนี้จะเชื่ออย่างนะ จะหาเบอร์เสริม
อืม
ทุกวันนี้โทรศัพท์เนี่ยมันสามารถใช้ได้สองเบอร์สามเบอร์นี่ถูกต้องไหมเราซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็มันแบบว่าเอาเบอร์เนี่ยเข้าไปเสริม
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งคนเกิดปีชงเนี่ยจริงๆพี่ช้างถามจริงเบอร์โทรศัพท์ที่แบบเป็นเบอร์มงคลเฉพาะคุณเนี่ย จริงๆแล้วมันช่วยเสริมเรื่องอะไร
คือต้องต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคือความเชื่อในเรื่องของตัวเลขกับคนไทยเนี่ยมันมีมานานนะ
อืม
นะครับบางคนก็เชื่อว่าเชื่อตัวเลขในเลขที่บ้านก็มี
ครับ
บางคนเชื่อตัวเลขที่เป็นทะเบียนรถก็มีแต่ว่าตัวเลขนะครับที่เรียกว่าเปลี่ยนได้ง่าย
อืม
ครับ
ที่สุดเนี่ย มันหนีไม่พ้นเลขเบอร์โทรศัพท์นะ
อืม
อืม
นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยคนก็นิยมคือผมเนี่ยไม่ได้คงไม่มาบอกว่ามันดีไม่ดียังไง
ครับ
ให้ให้เราดูจากกระแสความนิยมของคน
อืม
อืม
นะครับแต่ทีนี้ปัญหาคือว่าหนึ่งคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
ครับ
นะครับวันนี้ง่ายๆเลยครับคือก่อนที่คุณอยากจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องคิดว่าไอ้เบอร์ที่ดีมันต้องราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะ
อืม
แล้วเนี่ยจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราเราจะรู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่เราจะใช้มันดีไม่ดียังไงเนี่ย
ครับ
อืม
คืออันนี้ให้เป็นความรู้เลยนะคือคุณเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแท็ก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าบางคนที่เขียนพิมพ์ยาวก็
อืม
search Google ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณนะครับอันเนี้ยพอเข้าไปปุ๊บอะคุณสามารถเช็คได้เลยว่าเอ๊ะไอ้เบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นแบบโปรแกรมแบบมาตรฐานไม่ว่าคุณจะอยู่ค่ายไหนเนี่ย
ครับ
เข้ามาเช็คได้หมดไม่เสียตังค์นะใส่วันเดือนปีเกิดนะครับใส่เบอร์ที่เราใช้นะครับพอเช็คปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะบอกแล้วว่าคุณได้ A B C D E F อะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าพอคะแนนมันออกมาไม่ค่อย
อื ม
work เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าในเว็บเนี่ยเรามีแนะนำเบอร์ที่เป็นแบบ A นะ และที่สำคัญคือว่า
เบอร์หมดเร็วมาก
หมดเร็ว
ครับ
A A บวกไม่เสียค่าเบอร์
อ๋อเหรอ
อ่าคือถ้าไปที่อื่นจะไป
คือคุณจะอยู่เครือข่ายไหนคุณจะอยู่เครือข่ายไหนก็ได้
ครับ
วันนี้คุณสามารถเช็คได้หมดเช็คฟรี
อืมเช็คฟรี
แล้วสมมติเบอร์เราแบบติดบางบางคนเนี่ยอย่างเบอร์ของของมดดำเนี่ยดีแล้วแต่ถ้ามุดปูเอาเบอร์เอาวันเดือนปีเกิดของปูมาใส่ปุ๊บมันกลับกลายเป็นไม่ดีก็ได้
อ่าฮะ
นะเขาถึงเรียกว่าเบอร์มงคลเฉพาะคุณเพราะว่าไอ้เบอร์มงคลเฉพาะคุณเนี่ย
ครับ อืม
มันคำนวณทั้งสามศาสตร์เลย
ครับผม
ก็คือคำนวณจากวันเกิดนะครับคำนวณจากผลรวมนะครับแล้วก็คำนวณจากเลขที่เป็นเลขคู่มงคล
อืม
นั้นเนี่ยพอเราเข้าไปในเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า search Google ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณเนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณกรอกนะครับวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับกรอกเบอร์ที่ใช้อยู่ถ้ามันไม่ work ไม่ดีเนี่ยคุณก็สามารถจะเลือกเบอร์ที่เป็นแบบ A บวก
อืม
นะครับและที่สำคัญคือมันไม่ได้เสียค่าเบอร์แต่บางคนเอ๊ะ บางราศีบางดวงมี A บวกหลายหลายเบอร์ ไม่รู้จะถามเอาไงดีคือมันดีดีเหมือนกัน
อืมไม่รู้จะเลือกเบอร์ไหน
นะครับวันนี้นะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยคือ
ครับ
เรามีทีมมงคลนะครับ
เขาเทรนเอง
จริงเหรอครับ
เป็นเป็นทีมนักพยากรณ์คือเป็นอาจารย์หมอดูที่ดูดวงกันอยู่ปกติอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้
ครับ
ผมเนี่ยไปขอคิวเข้ามานะครับบอกว่า
อืม
หลายคนเนี่ยอยากอาจารย์ A บวกสองอันเนี่ยเอาอันไหนดี
ครับ อ่า
มีหมอดูมีนักพยากรณ์ทีมมงคลช่วยตอบให้
อืม
อ๋อช่วยเลือกให้
แล้วไม่ต้องเสียค่าดูนะฮะ
เหรอฮะ
คุณไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นพันอะไรเพื่อจะนัดหมอดู ดูให้ฟรีด้วยคือคือ ดี แท็ก ดูแลลูกค้าดีมากดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับสามารถไปจองคิวได้นะเข้าไปในที่เว็บไซต์
อืม ครับ
ดี แท็ก ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่า เรียกว่าเข้าไป search Google นะครับ ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณ
ครับ
แล้วในช่วงปีใหม่นี้นะครับคือคนเนี่ย ปีก่อนๆเนี่ยเวลาผมไปออกรายการหรือไปไหนเนี่ย
อืม
ผมก็จะให้ดูว่าเนี่ย ยันรูปไฉสิงเอี้ยบ้างรูปไทยสวยเอี้ยบ้าง
เมื่อก่อนใส่ตลอด
คนก็มาขอกันแบบ เต็มไปหมดเลยนะครับ ปีนี้ ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่า ผมมีวอลเปเปอร์มงคลมาแจก
อ๋อแจกเลย
ฟรี
แจกฟรีฟรี
โหลดฟรี มือไม่ไม่ต้องเสียตังค์ก็อันนี้นะครับไปโหลดกันได้ที่ ดี แท็ก App นะครับย้ำเลยนะครับว่าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
ครับ
ฝากหนังสือฮะ
หนังสือเนี่ยรีบไปเลยเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกเนี่ยพอมกราเนี่ย
ครับ
มันก็หมดแล้ว
อืม
ที่ต้องเอามาพูดเพราะว่าพอพอหมดปุ๊บเนี่ยคนชอบคิดว่าผมมีขายมีสต็อกผมไม่มีขายนี่เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์เขานะครับนะเนี่ยใครที่ชอบหนังสือเล่มเดียวสิบสองราศีอ่านในทั้งบ้านเล่มนึงไม่กี่ร้อยเองนะครับราศีละยี่สิบบาทเองนะครับ
ครับ คุ้มคุ้มครับผม
ครับ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณหมอช้างทศพรศรีตุลาครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือขึ้นไปแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของเมืองไทย